สวัสดีครับพี่ โอ้โห
ครับผม
เห็นเปิดห้องเครื่องขนาดนี้สวยมากเลย อันนี้เป็นรุ่นอะไรอะไรยังไงครับพี่
เป็น Evo สาม ครับ
Evo สาม
ครับผม
โอ้โห ผมขอเดาแรงม้านะ ใหญ่ขนาดเนี้ย ประมาณสักเจ็ดร้อย
โอ้ไม่ถึงครับ
จริงเหรอ เท่าไหร่เท่าไหร่
ประมาณห้าร้อยหน่อยๆเองครับ
โอ้ยแต่หน่อยๆใน body สามที่เขาว่ากันขึ้นชื่อแบบในเรื่องของน้ำหนักเบาอะไรเงี้ย
อ่าฮะครับ
นั่นหมายความว่าแม่งก็คือเจ็ดร้อยในรุ่นอื่นปะ
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะเปรียบเทียบกันยังไง
อ๋อ ทำไมทำไมถึงแต่งสีแบบอะไรอย่างเงี้ยพี่ เพราะปกติเขาจะเป็นแบบไม่สี clean ไปเลยหรือว่าอะไรเงี้ยอ่าทำไมเราถึงแต่งเป็นแนวสีนี้อะไรเงี้ย
อ่าฮะ คือด้วยความชอบส่วนตัวครับแบบอยากอยากให้มันดูโดดเด่นไม่อยากให้มันแบบดูเรียบๆธรรมดาหรือว่า
อ๋อ เพราะว่าจากสีรถอะมันจะเป็นสี clean ใช่ไหมพอแต่พอเปิดขึ้นมาปุ๊บ
ใช่ครับ
อ่ะ เนี่ยเริ่มแปลกตาแล้วใช่ไหม
ใช่ผมพยายามจับ mix แบบสีสันให้มันดูโดดเด่นขึ้นมาภายในห้องเครื่องเราอะไรอย่างนี้
อืมประมาณนั้นแล้วคันนี้พี่ใช้ทุกวันไหม
ก็ ก็ก็รถใช้งานนะครับ <chuckles> ครับ
รถใช้งานห้าร้อยม้ารถบ้านใช้งานอ๋อ
ครับผม <chuckles>
บูทเท่าไหร่พี่สองบาร์
ก็ ถ้า high ก็ประมาณสองบาร์ครับแต่ก็ใช้ low อยู่ประมาณบาร์แปดอะไรเงี้ย
โลพี่บาร์แปด
ครับ
โอ้ย บาร์แปดเสียงแม่งน่าจะแบบสุดจริงเลยแล้วนอกจากเครื่องเนี่ยพี่คันนี้ทำอะไรพิเศษพิเศษอีกไหมครับ Evo สามคันนี้
อืมก็ ส่วนมากก็จะก็จะเดิมเดิมๆเลยครับก็เป็น Evo สามเดิม
คือแบบ ภายนอกเบรกล้ออะไรอย่างเงี้ยก็เดิมๆใช่ไหม
ๆใช่ครับก็
แต่เราเน้นเครื่องแล้วก็เน้นความ clean ภายนงภายในเนี่ยเดิมหมด
อ่าฮะ ใช่ครับเดิมหมดเลยก็คือผมเริ่มต้นมาจากแบบทำเดิมมาไงแต่ทีนี้พอได้ทำได้ทำเครื่องก็เลยทำห้องเครื่องไปด้วยเลยในตัวอะไรอย่างนี้เลย
อ๋อ อ๋อครับผม เฮ้ยเห็นมีสติกเกอร์พี่เขามาเช้าเนี่ยทุกคน ดูดิ เช้ามากๆอันนี้อยู่แถวไหนครับพี่เผื่อแบบเฮ้ยโหคนแบบอยากเห็นตัวจริงอะไรเงี้ย
อ๋อก็คือถ้าบ้านผมก็อยู่เนี่ยแหละครับไอแบบ
เอแบก
บางนาบางบ่อแถวนี้
ก็จะได้เห็นฟิวฟิวฟิวเนี่ยแถวนี้ใช่ไหม
ใช่แต่แต่ตัวผมคือตอนนี้อยู่หอแถวรังสิตอะครับ
อ๋ออยู่รังสิต
ครับ
ถ้าเจอตัวจริงก็แถวแถวรังสิตแล้วกัน
อ่าฮะครับผม <chuckles> น่าจะวิ่งเล่นอยู่แถวนั้น
สวยมากสวยมาก
<chuckles>
เรียกว่าเชียงรากนี่เป็นถนนของเรานะฮะ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตดูข้างในนิดนึงนะครับ
ครับได้เลยครับข้างในก็จะเดิมๆเลยครับไม่มีอะไรเลย <chuckles> ครับผมเอาละครับ
เปิดเปิดหน่อยนะเปิดหน่อยนะ
ก็จะดิบๆหน่อย <chuckles>
ไม่มีอะไรแต่คุณมี roll bar นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่ารถปกติเขาก็ไม่ติด roll bar กันนะครับ โอ้ยเดิมมากทุกคน สวยจริง คันนี้พี่ตั้งแต่ได้มาครับหมดงบประมาณในการปั้นไปแล้วแบบประมาณเท่าไหร่พี่
คือ
คร่าวๆได้ไหม
คือส่วนตัวเลยผมไม่ได้คำนวณเลยครับ
อ๋อ ก็คือปล่อยไหลเลย
ใช่
ปล่อยไหลเลยทีนี้
คืออยากทำอะไรก็ก็ทำเลยแบบตามใจตัวเองเลยแบบ
เออ
คิดอะไรได้เอาไว้ทำไปเลยอะไรเงี้ย
แล้วมีโปรเจกต์ต่อไหมพี่แบบ เฮ้ยโหต้องเดี๋ยว เออ ติดเม็ดไหมฉีดน็อตหรือว่าอะไรเงี้ย
คือถ้าโปรเจกต์ต่อไปก็คือผมอยากจะเปลี่ยนคอยกับกล่องครับ เพราะตอนนี้ยังเป็น Direct Coil อยู่ซึ่ง
อ๋อ
ซึ่งมันจุดไม่พอที่ได้ประมาณ ห้าร้อย เพราะว่ามันมันมันไปไม่มันไปไม่ได้มันไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยก็กะว่าถ้ามีโอกาสก็จะขยับเรื่องในเรื่องคอยแล้วก็เปลี่ยนกล่อง
จุดไม่พอ อ๋อ เป็นกล่องเป็นใช้ stand เนี่ยพี่
คือตอนนี้ใช้ Epcon อยู่ครับ
อ๋อ
อยากเปลี่ยนเป็นแบบพวกของเป็นยุโรปอะไรพวกเนี้ย
เป็นลิงก์เป็นอะไรเงี้ย
ก็ประมาณนั้นอาจจะไม่ถึงลิงก์อาจจะไปพวก Haltech อะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อแต่ถ้า Haltech มานี่คอยเคยอะไรก็ต้องมาหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่
เพราะก็จะบานปลายอีกนะครับผม
ครับ
ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
ฝากกันติดตามด้วยนะฮะ Evo สาม นี่ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ